สวัสดีค่ะมากินข้าวนะคะ ผัดปลาหมึกนะคะ คอไก่ทอดนะคะอันนี้นะคะเขาเรียก ผักกาดดองนะคะ ผักกาดดองผักผักเสี้ยนนะคะผักเสี้ยนหรือผักกาดดองนะคะ นี่นะคะ จะมาจิ้มกับน้ำพริกกะปินะคะกินแบบข้าวราดจานเดียวแบบง่ายๆเนาะ นี่ค่ะ มากินกันได้เลยนะคะ กินกระเทียมวันละสามเม็ด กันหน่อยนะคะร้อนมากเลยวันนี้ จิ้มกันนี้นะคะ แทะคอไก่ แทะคอไก่อร่อยอร่อย ผักนี่ก็อร่อยเดี๋ยวลองทำจะลองหมักดูค่ะ เอาผักมาซื้อผักมาก็ไป ขยำขยำไปตักแห้งก่อนแล้วค่อยมาหมัก อืมอร่อยวันนี้กับข้าวแค่ว่าไม่ต้องมีอะไรเยอะแล้วค่ะ อร่อยไปด้วยกันนะคะ ผักนี่อร่อยมาก ดอง แต่ไม่ได้กินบ่อยไม่เป็นไรนะคะนานๆแล้วกินที เพราะความอร่อย ก็จะหมดแล้วนะคะก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันละกันขอทุกท่านจงมีความสุขค่ะเดินทางไปไหนขอให้พบแต่สิ่งที่ดีนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายนะคะไว้เจอกันใหม่ว่า เราจะทานอะไรที่อร่อยอร่อยค่ะสวัสดีค่ะ